สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel AssMax และก็โอ้เพลงเฮียอะไรเนี่ย อ่า โอเค นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม GTA Online นะฮะ ผมจะมาเล่นเป็นเด็กใหม่ครับ วันนี้โดยการสมัครสมาชิกใหม่เลยนะฮะ ตอนนี้ผมเข้ามาในตัวละครที่ชื่อว่า p i s c l e ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ซึ่งแปลว่าอะไรไม่รู้นะครับ วันนี้เราก็มาสมัครใหม่ อันดับแรกนะ ใส่รหัสผ่านเข้าไปเพื่อสมัครสมาชิกเลยนะฮะ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สมัครสมาชิกจากนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบ เรียบร้อยนะ กูกลายเป็นพ่อค้าขายหมูเต็มตัวเลยนะครับ ตอนนี้เลเวลหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี นี่ต้องการ สี่ อี เอ็กซ์ พี นะครับ คุณเป็นเพศชายหรือหญิง เอ่อ กูเป็นชายมั้งเนี่ย หน้าตากูเถื่อนขนาดนี้นะ กูต้องเป็นหญิงดิ อ่า นั่นแหละ ถูกต้องเลยทำดีมาก วันเดือนปีเกิดนี่ใส่ตามที่มันขึ้นแสดงมาก็ได้นะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะกรอกว่าอะไรนะ ใส่เป็น P ทุยใส่เป็นปีคอสอโอเค คุณต้องการเกิดเมืองอะไรทาโร่มีเมืองเดียวให้เลือกเท่านั้นแหละ แล้วก็ไม่ฟังนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมไป stream มานะ stream โปรเจกต์สมัคร ไอ ดี ใหม่ แล้วก็จะมาทำงานสุจริตนะครับ แต่ว่าก็ทำไม่ได้เนื่องจากพอเรา stream สดปุ๊บใช่ไหมมันก็จะมีคนที่กำลังดู stream เนี่ยเข้าเกมมาแล้วก็มาไล่ฆ่าเราไล่กระทืบเรา แล้วก็ไล่เดินตามพิมพ์ถามนั่นถามนี่ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเราเลยนะฮะ ตอนนี้รับของเด็กใหม่ก่อนนะฮะ โอเค ผมเลยต้องปิด stream ไปแล้วก็มาถ่ายคลิปแบบนี้นั่นเองนะฮะ รับของเด็กใหม่ก็จะได้เงินมา ห้าร้อย แล้วก็ได้กล่องมา สอง กล่องนะ แล้วก็เปิดกล่องแม่งเลย นี่เปิด สอง กล่องได้มากล่องละพันกว่า อันดับแรกเนี่ยเราเข้าแก๊งเด็กใหม่เลยแล้วกัน จุดเข้าแก๊งเด็กใหม่นะมีแท็กซี่ มีแก๊งขายไก่ มีแก๊งสเปิร์ม ผมว่าแก๊งแท็กซี่นี่แหละดีนะครับ เพราะว่ามันใกล้กับจุดทำ quest นะฮะ เอาปืนโดยการกดตัว H นี่เรียบร้อย กดตัว H เอาปืนนะครับ โอเคครับ มีรถให้ใช้มากมาย แต่ผมจะใช้เป็นรถ มอไซค์แล้วกัน นะครับ บืดเสียงแบบทรงพลังมากนะฮะโอ้ ตรงนี้เป็นโรงเรียนสอบใบขับขี่นะ ซึ่งไม่ต้องสอบใบขับขี่ครับ เพราะว่าเราได้ใบขับขี่มาฟรีๆแล้ว เพราะว่าเรารับของเด็กใหม่ มันก็จะมีแจกนะ ตรงนี้เป็นตู้ เอ ที เอ็ม เราจะ สมัครบัตร เอ ที เอ็ม ก่อนเลยแล้วกัน อันดับแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ รหัสบัตร สี่ ตัวนะครับนะจะใส่เยอะกว่านั้นก็ได้แล้วแต่ แล้วก็ใส่บัตรเครดิตเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ฝากเงินนะ ฝากสัก สองพันห้าร้อย เอ่อ นี่มันสองหมื่น สองพันห้าร้อยนะครับ โอเคครับ เงินเหลืออยู่ร้อยกว่าบาทนะฮะ เงินเรามีเท่าไหร่เราต้องฝากธนาคารให้หมดนะฮะ สาเหตุที่ผมต้องทำบัตร เอ ที เอ็ม ไว้เพราะว่าผมทำงานเสร็จ ผมก็จะเอามาฝากเงินไว้ที่ตู้นะฮะ เพื่อกินดอกเบี้ยรายชั่วโมงนะฮะ เรียกได้ว่า payday ก็ได้นะ เพราะว่าแต่ละ payday หนึ่งมันก็ชั่วโมงหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เก้าโมง payday จะเด้งอีกทีก็สิบโมงนะครับ แล้วก็สิบเอ็ดโมง สิบสองนาฬิกาไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอมาสวดมนต์ไหว้พระก่อนแล้วกันอันดับแรกไป go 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 โอเคฮะ เข้าไปที่วัดนะฮะ ตอนนี้เรียบร้อย แล้วก็ดีฟแบบปาดแบบนี้ อ่า นี่เป็นไงแหมไม่ธรรมดานะ ส่วนมันไหวเพราะเอ้ยจะเรียบร้อยนะ ได้ อี พี บวก สิบห้า โอ้โห ตอนนี้เราเลเวลสอง อี พี สิบห้า นะ ทั้งทั้งที่ตัวละครนี้ต้องการแค่ หก อี พี เท่านั้น แต่เราได้ อี พี เยอะเกินเหตุ ลองพิมพ์ up level นี่กลายเป็นเลเวลสามได้รับจดหมายนะครับ ยินดีด้วยคุณเลเวลสามแล้วได้รับทักษะปล้นธนาคารพิมพ์ rob bank ได้รับทักษะปล้นเซเว่นพิมพ์ rob twenty-four โอเคอันดับแรกเราต้องปล้นธนาคารไม่ก็เซเว่นซะแล้ว ใช่ นั่นแหละคืองานสุจริตของเรา เย้ เออ เออไม่ใช่แล้วนี่หว่า เออว่ะ เฮ้ยไม่เป็นไร อ่า เปลี่ยนชื่อคลิปเป็นไม่ทำงานสุจริตละ หาเงิน เปลี่ยนชื่อคลิปเป็นการหาเงินละกันนะท่านผู้ชมก็คิดคิดว่าคิดว่าคลิปนี้เป็นชื่อคลิปหาเงินแล้วกันนะ อ่า นั่นแหละนะครับ หาเงินเพื่ออซื้อรถนะ รถซื้อรถซื้อบ้าน ซื้อบ้านซื้อรถนะครับ ทุกคนเนี่ยหาเงินมาก็เพื่อซื้อบ้านซื้อรถ เพื่อซื้ออาหารเลี้ยงชีพนะ ค่าไฟค่าน้ำค่าเน็ตอะไรหลายๆอย่างนะ ส่งลูกเรียนนะครับ เราก็จะหาเงินเพื่อตัวเองซื้อบ้านซื้อรถอันดับแรกนะพุ่งตรงไปที่ธนาคารใจกลางเมืองทาโร่นะครับ โอเคเลี้ยวซ้าย drift เต็มกำลังปาดเข้าไป โอเคฮะ โดดลงแบบนี้เลย นั่นแหละมันสวยงามมาก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรถมันกิดมันมันขวางรถมันขวาง โอ้ไม่ไม่โอ้ไม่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 กอดไม่กอดไม่กอดไม่กอดโอ้ no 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 ไม่โอ้ไม่แบบนี้เราจะเอารถมาไม่ได้ดิบ้าเอ้ยรถดันรถออกไป เออ ได้แล้วได้แล้วดันรถไปก่อนดันรถไปก่อนให้ตายสิดันรถไป เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหนีไม่ได้นะครับ ดันรถไปดันรถออกไปเออได้แล้วมั้งเนี่ยโอเคขึ้นรถดิโอเคโอเคเมื่อกี้เอารถไปจอดจุดเข้าประตูมากเกินไปนะครับโอเคครับปล้นธนาคารเอาปืนอะไรปล้นเดี๋ยววะมีปืนลูกซองอ่า เอ็ม พี ไฟว์ เอ เค อ่าเอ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 าไม้เบสบอลนี่แหละปล้นแม่งเลย rob bank ไอ้ส่งเงินมาเว้ยเริ่มสิเออทำไมได้แค่ แปดพัน วะเนี่ยโอ้โหถือว่าได้น้อยมากรอบนี้นะครับโอเคพอได้เงินมาแล้วก็เพ่นสิครับอยู่ทำไมล่ะเอาละครับบึดจำบึดจำบึดจำบึดเราต้องหนีให้ได้ สี่ร้อยแปดสิบ วินาทีนะครับโอเคงั้นกูจะขับรถหนีไปให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะฮะโอเค บืนบึนบึนบึนอ๋อยกล้อโอ้โหสะเก็ดไฟแตกนะฮะจังหวะนี้เรียกได้ว่าคลาสสิกอุ้ยอุ้ยอุ้ยสะดุดยาชนนะฮะไม่ได้นะชนมานี่ตายเฮ้ยปั๊มน้ำมันเกือบอุ้ยถังขยะนะฮะคือตอนนี้มันช่วงเช้าอยู่ซึ่งเก้าโมงเช้าเนี่ยเด็กๆก็ไปโรงเรียนกันนะฮะซึ่งแน่นอนตำรวจใน GTA ONLINE เนี่ยเขาก็ไปโรงเรียนเหมือนกันนะฮะก็ตำรวจในเซิร์ฟนี้อายุประมาณ สิบสี่ สิบห้า อะไรประมาณนี้ นะก็จะมีตำรวจมาจับเราไม่ได้หรอกคนเล่นแค่เจ็ดคนนะถ้าปล้นหลังบ่ายสี่นี่โดนตำรวจไล่จับแน่นอนนะถ้าปล้นหลังบ่ายสี่เด็กๆเลิกเรียนเนี่ยคนเล่นเป็นร้อยไม่โดนตำรวจจับก็อาจจะโดนยิงตายส่งเข้าคุกเหมือนเดิมนะครับนะเป็นอะไรที่แย่ ถึงแย่มากนะครับไม่ใช่แย่ธรรมดาแย่มากผมจะบอกให้ทางที่ดีเราหลบหนีออกนอกเมืองดีกว่านะครับตำรวจก็ไม่มีเราสบายใจอยู่แล้วใช่ไหมเอสโอ้โหนี่ยกล้อนี่กางแขนกางปีกนะเอ้ยใครขับตามมาไม่เอาหน้านั่นมัน นั่นมันสีส้มมันมีสีส้มขับตามมาคนนึงอ่ะเฮ้ยไม่ได้การและแม่งขับตามมาแบบนี้กูจะหนีนานที่สุดเท่าที่หนีได้นะครับไม่เอาไม่เอาไม่เล่นเฟ้ยขับขึ้นเขาอากินะดีกว่านะฮะตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปผจญภัยเขาอากินะละกันนะดีฟนะฮะดีฟดีฟอ่าจังหวะนี้ไม่มีตำรวจตามเราแน่นอนเราอุ่นใจสบายใจได้สบายใจเฉิบนะอุ่นใจสบายกายสบายลัดเลยนี่ทางลัดก็มีขับอ้อมทำไมให้เสียเวลาทางลัดมีเราจะไปขับอ้อมเป็นการที่เสียเวลามากใครจะไปทำเรื่องแบบนั้นเออเออมามาถึงจุดนี้เราขอเช็คก่อนเอออยู่ไกลไหมสีส้มโอ้ไปโหนู่นแล้วอุ่นใจเลยทีนี้นะฮะเออไปไหนดีวะสามร้อยหกสิบวิตอนนี้เหลือสี่ดาวแล้วนะครับก่อนหน้านี้เรามีตั้งห้าดาวอ่ะนะถ้าเหลือสามร้อยวิเราก็จะติดแค่สามดาวนะครับก็ซึ่งอ้าวหูยอ้า เออเอสไอ รอดมาได้ราวกับปาฏิหาริย์นะถ้าเป็นชีวิตจริงนี่โอ้โหหัวสักหัวค่ำล้มตายกลิ้งโอ้โห แบบนี้ไงนะฮะโอเคเหลือสามร้อยสามสิบวินาทีนะครับซึ่งก็ทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยได้อยู่นะฮะถึงเราโดนฆ่าตายหรือโดนจับตอนนี้ก็เท่ากับข้อหาของเราเนี่ยเป็นข้อหาสี่ดาวนะเซิร์ฟนี้เนี่ยตำรวจไม่มีการจับส่งเข้าคุกนะตำรวจนี่จับตายอย่างเดียวแข่งกับเวลานะครับตอนนี้ดาวเราเหลือสี่ดาวถ้าเกิดว่ามันเหลือน้อยกว่าสามร้อยวิเนี่ยดาวเราก็จะเหลือแค่สามดาวนะครับเอาละครับมาเข้าดาวนับหลังครับสาม สอง หนึ่งเหลือสามดาวแล้วครับผมเย้ วู้ฮู้เรียบร้อยนะฮะเราจะหนีดาวให้ได้นานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับไป S S ใครแม่งอยู่วัดวะอุ้ยอยู่วัดตั้งสองคนกูถอยก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับไม่ได้จะให้เห็นจะให้ใครเห็นว่าเราติดดาวไม่ได้นะฮะมันเป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับผมจะบอกไว้ก่อนโอเคเราจะขับแบบเซิร์ฟเซิร์ฟ soft soft หลบหนีไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อให้ดาวหมดนั่นเองนะครับพอเหลือสองร้อยวินาทีแล้วก็จะเหลือแค่สองดาวนะระหว่างนี้ผมพาท่านผู้ชมไป ขุดสมบัติดีกว่านะอ่าว่างๆงี้ขุดสมบัติดีสุดแล้วนะขับผ่านแก๊งสเปิร์มป๊าบมันไม่รู้หรอกมันไม่เห็นหรอกว่าเราติดดาวนะมันน่าจะมองผ่านๆนะครับ โอเคเฮ้ยมันอย่าบอกนะว่ามันขับรถตามไม่เอาหน้าให้ตายสิเราจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะตอนนี้น้ำมันเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปขุดสมบัติละกันนะเผื่อเราจะได้ของที่ดีนะโอสโอสโอส ขับ drift ยกล้อเหาะเหินเดินอากาศไปแบบนี้ก่อน drift โอ้โหเป็นไงมอไซค์ก็ drift ได้นะผมจะบอกให้ตอนนี้เราจะไปขุดสมบัติให้ได้โอเคถึงจุดหมายโดดลงไปเอสจอดรถไว้นี่แหละนะฮะโอเคผมจะบอกทางไปที่ดีนะเนี่ยคุณต้องโดดน้ำต่อมลงไปอย่างนี้โอเคจากนั้นก็ว่ายน้ำยาวๆไปเลยจำเข้าไปนะจำจำจำเบิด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 จำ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 เข้าไปจำจำอ่าตอนนี้เหลือสองดาวนะครับนะฮะเหลือสองร้อยวินาทีก็จะเหลือสองดาวนะครับอ่าตามนั้นง่ายๆนะผมจะบอกให้นะดำน้ำลงไป ตึมโอเคครับสถานการณ์ปลอดภัยนะครับเชี่ยดำน้ำไม่ได้ไอ้ตายเซ่ เฮ้ยมันหนักเงินหรือเปล่าวะ เอาอีกรอบ เอสเอสดำลงไปเอ้ยกูกด spacebar จนนิ้วกูล็อกแล้วเนี่ยเอ้ย เอ้ยขึ้นเหนือน้ำโอเคฮะเราต้องดำน้ำรอดผ่านหินไปนะเราอาจจะตายก็ได้นะผมจะบอกให้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะการไปขุดสมบัตินี่อันตรายอันตรายจะบอกว่าอันตรายมากนะมาถึงจุดนี้แล้วก็เลี้ยวไปทางนี้นะครับเป็นเส้นทางที่เราจะได้ของดีนะผมบอกเลยใครอยากได้ของดีก็มาตามที่ผมทำโอเคเฮ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้มันลึกตรงนี้มันลึกเดี๋ยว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 ใครแม่งโทรเฟซบุ๊กมาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโอ้โห เอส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 จมน้ำตายแน่กูเออ ไปดิมึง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 ไปดิกูจะจมน้ำตายแล้ว กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน ไม่ จะจมน้ำตาย ใครแม่งโทรเฟซบุ๊กมาไอ้สัตว์ อือหือไอ้ส้นตีนโทรมาหาพ่อเหรอโอเคอันนี้ตัดออกไม่เอานะฮะเดี๋ยวเราคลิปเราเราตัดต่อได้นะครับเอ่อขึ้นตรงนี้แล้วกันเอสรอน้ำขึ้นก่อนแล้วค่อยโดดอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่น้ำขึ้นแล้วค่อยโดดเออเสือโอ้ไม่ได้ทำไมกันวะ ทำไมกันเนี่ยดำน้ำไปก็ดำไม่ได้นะฮะผมจะบอกให้เอ่อ แป๊บนะเออมา อีกรอบ เอส โอ้โหดำน้ำไม่ลงเลยดำน้ำไม่ลงเลยทำไมดำน้ำไม่ลงอ่ะทำไมดำน้ำไม่ลงอ่ะทำไมอ่ะทำไมทำไมมึงดำน้ำไม่ลงวะฮะดำลงไปลึกๆดิดำลงไปลึกๆเอสเอสเออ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 ดำลงไปลึกๆอืมอืม อืม โอ้โหโอ้โหไอสัตว์ไม่ได้ละไม่ได้ละกูรู้แล้วว่ามึงดำน้ำไม่ได้โอ้ตายแล้วมันหนักถุงเงินนี่เองนะครับไม่ได้ก็พอไม่เอาก็ได้นะฮะไปทางหนึ่งก็ได้วะ เกือบตายดูขีดเกียรดำน้ำดิเกือบตายบอกให้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะเนี่ย โอ้โหขึ้นไม่ได้อย่าให้ผมต้องอ้อมไกลเลยนะ ให้ตายซิ มันลำบากโอ้โหต้องอ้อมไกลจริงเหรอวะเนี่ยว่ายน้ำมาตั้งไกลนะเนี่ยไม่มีทางที่จะขึ้นได้เลยหรือไงวะฮะโอ้โห อือหือเฮ้ยนี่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 ทางนี้อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะเออทางนี้แหละมันอาจจะเป็นไปได้แต่มันเป็นไปไม่ได้กูหาเรื่องจริงๆเลยเนี่ยดาวกูก็หมดแล้วเนี่ยโอ้ my god ดาวกูก็หมดแล้วเนี่ยเออเออเออ นั่นคือเกาะครับกูไม่น่าดำน้ำให้เสียเวลาเลยกูลงสะพานตรงนั้นก็ได้นะเนี่ยตอนนี้ดาวเราก็หมดแล้วเราได้เงินมา แปดพัน นะครับผมสำหรับ part นี้กูก็หาเงินแค่นี้ก็พอละเกือบจมน้ำตาย part นี้นะฮะโอ้ my god ขุดสมบัติได้กูกลับฐานเลยแหละกูฆ่าตัวตายกลับฐานเลยแหละกูบอกให้ไม่เสียเวลาวิ่งกลับบ้านหรอกตอนนี้รถกูก็หายด้วยไม่รู้ใครแม่งขโมยไปนะครับขุดสมบัติเอ่อขุดสมบัติ คุณขุดไปแล้วกรุณารอเพเดโอเค กูฆ่าตัวตายเลยดีกว่าอย่างเงี้ย เออไอ้เชี่ยปืนตกเพียบเลยนะโอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาสู่ฐานของเรานะเดี๋ยวผมเอาปืนก่อนแล้วกันอือโอเค ไปรถยนต์ดีกว่าจะได้ดูหรูหน่อยนะฮะโอเค เราจะไม่เอามอไซค์แล้ว ไปฝากเงินนะครับอ่าทำงานแบบสุจริตเป็นไงท่านผู้ชม อืมภูมิใจจริงๆนะฮะได้เงินมา แปดพัน นะครับ ตอนนี้รหัสบัตร เอ ที เอ็ม กูอะไรนะ กูลืมเอ่อรหัสบัตร เอ ที เอ็ม เอ่อห้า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 หรือเปล่า โอ้ไม่ใช่สัตว์เอ้ยหนึ่งสองสามสี่นะ กูว่าละฝากเงิน แปดพันห้าร้อย นะครับ มันก็จะเหลือ ห้าสิบห้า บาท โอเคครับผมฝากเงิน แปดพันห้าร้อย โอ้ย เงินในบัญชีมี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับผม โอ้โห ขอแอคหน่อยได้ไหมขอแอคหน่อยฮันหน่อยนะอ่าตอนนี้เราก็มีเงินแล้ว แล้วก็เป็นเรียกได้ว่าพนักงานขับแท็กซี่ที่รวยนะฮะกลายเป็นพนักงานขับแท็กซี่ที่คูรูคูรวยนะครับ <laughs> โอเค ถ่ายรูปเอาเป็นรูปหน้าปกเลยนะครับ งั้นไว้พบกันใหม่ part หน้านะครับ part นี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน bye